ว่าด้วยเรื่องประกันบำนาญนะครับ คุณรู้ไหมว่า คนที่ได้รับประโยชน์จากประกันบำนาญคือใคร ก็คือตัวเรานั่นแหละ นะครับ ตัวเราเองจริงๆเลยนะ อันดับแรกเลยนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากประกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตตลอดชีพประกันสะสมทรัพย์นะครับ ประกันสุขภาพ หรือแม้กระทั่งประกันบำนาญนะครับ ประโยชน์แรกเลยที่ได้รับก็คือเรื่องของภาษีใช่ไหมครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ พอพูดถึงประกันบำนาญเนี่ยก็จะไปมองที่ผลตอบแทนการลงทุนที่เขาเรียกกันว่า IRR เนี่ยบางคนก็บอกว่า IRR มันตามมันไม่คุ้มนะครับ อยากให้มองไปทาง ด้านอื่น คืออยากให้มองว่ามันเทียบกันไม่ได้นะครับไอ้ผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยคือวันนี้ที่คุณลงทุนไปแล้วคุณได้ผลตอบแทนแบบไหน แต่คุณค่าที่แท้จริงของประกันบำนาญหรือว่าเป้าหมายที่แท้จริงของประกันบำนาญเนี่ยคือการสร้างรายได้นะครับ สร้างรายได้ในวันที่คุณไม่มีกำลังวังชาเพียงพอที่คุณจะ หารายได้ นะครับ สร้างรายได้ในช่วงเวลาหลังเกษียณ เพราะว่าเป้าหมายของประกันบำนาญไม่ได้อยู่ทางด้านของการลงทุน แต่มันคือการสร้างรายได้หลังเกษียณนะครับ และก็ไว้ป้องกัน ความเสี่ยง ในเวลาที่คุณไม่มีรายได้ คุณจะได้มีรายได้เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน นะครับ ด้วยประกันบำนาญ ด้วยประกันบำนาญเนี่ยนะครับ เพื่อนๆบางคนเนี่ยนะครับทำหนึ่งเล่มฉบับเดียว แล้วมันจะได้รับเงินบำนาญปีละครั้ง แล้วก็ไปแบ่งหารเอาว่า เดือนหนึ่งคุณจะใช้เดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ บางคนก็วางแผนไปเลยว่าอยากจะมีเงินเดือนเดือนละหมื่นหรือว่า 20,000นะครับ ให้มีเงินเข้าเนี่ยทุกๆเดือนสม่ำเสมอ ก็ทำไปเลยประกันบำนาญ12 เล่ม ให้ที่ได้ผลตอบแทน เดือนละหมื่น นะครับ เดือนกุมภาทำเล่มหนึ่ง เดือนมกราทำเล่มหนึ่งเดือนกุมภาทำเล่มหนึ่งเดือนมีนาทำอีกหนึ่งเล่ม เพราะว่าประกันบำนาญพอครบรอบปีกรมธรรม์และวันที่คุณหยุดส่งตามสัญญา คุณกำหนดไว้ว่าคุณจะเริ่มเกษียณวันไหน เขาก็จะเริ่มคืนให้คุณ นะครับ ถ้ามันคืนให้คุณเป็นรายเดือน คุณก็จะสามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตคุณได้ คุณก็จะมีเงินเข้า สม่ำเสมอทุกๆเดือนนะคุณก็จะใช้ชีวิตได้ไม่ต้องเป็นห่วง ได้เงินมาเท่าไหร่คุณก็ใช้หมด เพราะว่าเดี๋ยว เงินเดือนก็จะเข้ามาอีก บริษัทไม่เหมือนกับบริษัทที่อาจจะไล่คุณออก หรือว่าเลิกจ้างคุณ แต่ประกันบำนาญจะจ่ายคุณไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบสัญญา นะครับ คุณวางแผนไว้เลยครับ ว่าคุณจะอายุยืนกี่ปี คุณจะเกษียณตอนไหน เกษียณตอนอายุ 60 อายุคุณจะยืนยาวไปถึงอายุ 85 หรือว่าถึงอายุ 90 คุณก็เลือก คุณก็วางแผน 60 ไปถึง 85 ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของคนไทยนะครับ โดยปัจจุบันนะจะอยู่ที่ประมาณ 85 ปีนะครับ ก็ใช้เวลา 25 ปี คุณจะต้องวางแผนไปเลยนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องทำงานแล้วเนี่ย แต่คุณใช้เงินออมของคุณเนี่ยให้มันออกดอกออกผล แล้วก็จ่ายออกมาเป็นเงินบำนาญ เหมือนกับว่าเวลาที่เราได้รับเงินคืนจากบำนาญเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็นรายได้ประจำหลังจากเกษียณหลังจากที่เราไม่ได้ออกแรงทำงานแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากจะลองเช็คเบี้ยดูนะก็ทักเข้ามาพูดคุยกับพี่เอได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาสวัสดีครับขอบคุณ